จองตั๋วไว้พรุ่งนี้
อืม จองตั๋วอะไรคะ
จองตั๋วน้องปอน
โอ้จองได้ทุกวันเลยไม่ต้องจองแค่พรุ่งนี้ก็ได้
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับช่อง adisornfamily นะครับ ตอนนี้เราก็สับเปลี่ยนกันนะครับ ช่วยกันกวาดปรับพื้นที่นะครับ ใช้กำลังแขนเยอะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันสุดยอดมากค่ะทุกคน
ใช่
ใครเหนื่อยก็เปลี่ยนมือกันเข้าไป
อือฮึ แดดก็เริ่มร้อนนะ FC ทางบ้านนะครับ
เมื่อไหร่จะหนาวเนาะพี่อดิศรเนาะ
ที่จริงมันก็หนาวนะ เมื่อเช้า
อืม
เมื่อคืนนี้ห่มผ้า3ผืนนอนนะ FC มาหนาวตอนตี 5
อืมหนาวตอนใกล้เช้าแบบ
หนาว ใช่ หนาวตอนใกล้เช้า
ดึก
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวข้าวนะ FC เราขับรถผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นชาวนาเริ่มทยอยเก็บเกี่ยวข้าว
ๆอืม
เขาเรียกว่าอะไรนะ ข้าวดอ
ใช่
ข้าวดอนะครับ ก็น้ำมันจะแห้ง คือนา เขาเรียกอะไรนะ นาบนที่สูงเนาะ ข้าวดอ
อืม
มันก็จะ ข้าวก็จะสุกเร็วกว่าน้ำนาที่เป็นที่ลุ่มต่ำนะ FC
ทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ขอบคุณค่ะ
ก็การเก็บเกี่ยวผลผลิตก็จะทำได้เร็วกว่านะครับ ปลูกที่หลังแต่เกี่ยวเร็วอะไรประมาณนี้นะครับ
ราคากลางของโทรศัพท์
กำลังทยอยลงคลิปให้ FC ทางบ้านชมนะ แต่ยังไม่ได้เข้าหน้ากล้องนะ FC ต้องใช้เวลาในการอัพคลิปนะ
ตรงไหนตรงไหน โอ้ตรงโน้นโกโก้นี่บอก ส่งไว้ให้โน่นไงแก หาคนไปซื้อดิ
แม่ว่าอ้วนซื้อเลยแม่
จ่ายค่าน้ำมันรถนะบอกแล้ว
ถ้าเดือนตุลาน่ะไม่ได้ได้เยอะ200 กว่าเหรียญแล้วไม่ได้
คนละเรื่องกันอย่าไปคิดไอ้เรื่องนั้นคนละเรื่องนะธกสทำนามาทั้งปีทำไร่มาทั้งปี
300 ได้ไหม
น่าจะ
ก็ไปจ่ายดอก
ได้แล้วนะ
ไปเอาแต่ YouTube
ว่า
ทำงานเอา
เอา
ได้แล้วนะ
น่าจะได้แล้วนะ8 นาทีน่ะ
ยัง
ไม่ได้มันเกี่ยวกับ YouTube สักหน่อย
มันก็ยังมีนิดหน่อยเดี๋ยวเขาเทก็ปรับ
เอา YouTube ไปใช้ ไหม
มันคนละอย่างกันเลยเหรอแล้วเอา YouTube เราต้องเอา
เออคนละอย่างกันแหละ
มันจะเอียงทางนี้
YouTube ไปซื้อกล้องสวยๆมาทำ YouTube
เอาเงิน YouTube เนี่ยซื้อโทรศัพท์สวยๆ
เออ
ไม่เสมอกันเห็นไหมผมทำหน่อยยาย
บอกเขาดีจังอย่าป้าไทยบ้าน
เก็บตามันชวนซื้อเนี่ยชวนอยู่เนี่ยแม่ไปซื้อ
ก็เดี๋ยวจะไปซื้อไง
เพียงเดียวไหม
เนี่ยเครื่องเนี่ยไล่ๆดู
เอ้า
เอางี้
มันมีอันนี้ด้วยไม่ใช่เห
ก่อนเนาะ
เอา A95 ไหมจะได้สั่งให้เขาเอามาก่อนเพราะของมันไม่มีเขาไม่สต็อกไว้เขาของสต็อกมานี่
รอ เอ้า ก็เห็นมันเทียงกันนะไม่เห็นคานนะนี่ทำไมไม่เห็นคานนี่มันไม่เห็นคาน
6,900
มันพอดีเป๊ะไงยาย
ไม่มีตังค์
ก็เนี่ยของเขาเนี่ยให้บอกว่าดีๆเนี่ยอัพเร็วปึ๊ดเนี่ย
พอดีเกินหน่อยนึง
นี่ไงของหนูอัพเร็วมากเลย
5G
ครับ
6,900
อ่านทีหลังก็เป็นงงนะ
สะดุดไหม
ไม่
เอาไปทุ่มไปไปเกี่ยวออก
ว่าเป็นเหมือนในเครื่องนี้
ไม่มีสะดุด
อันนั้นอะไรล่ะรุ่นไหน
เฮ็ดเนาะ
ที่ซื้อตั้ง7,000
เรียบร้อยเรียบร้อย
ถ้ามันแล้วแล้วมัน
โอ้ยของหนูตอน
แต่คือมันไม่เกี่ยว
ไม่ได้เฮ็ด
เออ
หนู
กันคือ
ว่าท่านทำ
ซื้อตอน
ราคาเนี่ยมันเป็นราคา
ยังว่าท่านครบแต่แต่งให้มัน
คนเขาซื้อมา
ที่ลด
งามเนี่ยคือบางนั่นแหละ
ส่งมาให้ก็
หนูซื้อตอนนั้นน่ะ 8,900
7,000 เหรอ
เรื่อง
8,900 รวมอะไรไปเสร็จตีไป 9,000 กว่า
ได้อยู่แต่มันบ่ท่านงามคือบางนั่น
แต่ว่าไปซื้อกับผมเนี่ยผมได้มันได้ราคานี้
น้ำก็ นี่ครับผม
เข้าใจไหม
คลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ
ได้ทั้งนั้นแหละไม่ต้องไปก็ได้ให้ก็ได้
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากผลิตภัณฑ์ดีๆดีๆดีๆด้วย ครับ
เก็บเอาที่ว่ามันของนั่นเลยเก็บ
อย่างน้อยๆก็ประมาณ 35,000 38,000
หมื่นเราเห็นเช่าซื้อแบบ 9,000
หน้ากล้องหลัง
16,000ของลุงอ่ะ
หน้ากล้องหลังเครื่องรุ่นไหน
ซัมซุงได้หมดเลย
เนาะ
มือถือก็ได้
A53 เหรอ 53เหรอ
ได้หมดเลย
ทำไมของพี่มันไม่ได้ล่ะ
เครื่องรุ่นไหน
รุ่นเก่า
สเปคก่อน
A12
รุ่นเก่าแล้ว
A12 มันไม่ได้ต้อง A12 นั่นแหละ
มันอัพใหม่ทุกวันนี้
ก็บอกน้องแม่บอกได้
A12 A22 5G ก็ไม่ได้ต้อง
น้องแม่
A32 ก็ไม่ได้ ต้อง A52 ขึ้นไป
ต้องA52 plus ขึ้นไปด้วย
เออนั่นแหละ
แล้วกี่บาท
พันอีก
กี่บาท
อะไรจะตามทันไหมเนี่ย
13,900 เนี่ยเขาใช้
เออนั่นแหละถึงจะได้อันนั้นแหละ
ตัวเนี้ย
ภาพกับรถกล้องหลังกล้องหลังได้
นี่แหละหนูอยากได้อย่างเงี้ย
นู่น ถ่ายจนถึงเห็นตีนกายาฮันนี่อ่ะ
แต่ มาถ้ามาไลฟ์สดอ่ะแป๊บเดียวก็ดับเพราะมันร้อน
ยายฮันนี่
เป็นยายนี่ด้วยเหรอ
เสือบอกว่าอย่าหายจนถึงตีนกายายฮันนี่
จริงนี่เรื่องจริงดึงดวงจันทร์มาได้หมดนะ ภาษาอะไรก็อยากให้มีแค่นี้
ดึงดวงจันทร์มาได้เลยเหรอ
อันนี้ไม่มีตีนกานะ
อยากขับถ่ายดวงจันทร์นี่แป๊บเดียว
เสือ
เห็น
อันนี้ไม่มีตีนกา
จรวดอยู่ในบนดวงจันทร์
เสียใจมาดูตีนกาอันนี้ไม่มี
นะ
จันเจ้าน่ะเห็นยายตำข้าวอยู่ไหม
ใช่ต่อเดี๋ยว มาส่องไอ้โหนู้นเลยเดี๋ยวเอาไหม
ค่ะ
จะดึงเข้ามาดึงดัก
แม่ตามเข้าอะไรกระต่าย
แต่เราไม่รู้เขาว่าแต่
อ้าวก็มีนะมียายตำข้าวอยู่นะ
มีเหรอยายอะไรอ่ะไปตาม
ไม่รู้แล้ว
ผมขึ้นไปดูแล้วเป็นกระต่าย
แต่ว่านี่ ถ่ายดาวอังคารได้นี่เห็นด้วย
โอ้
เดี๋ยว ผมไม่เอาไกลขนาดนั้นหรอกผมเอาชัดแบบเอาโกโปรมาถ่าย
อยากจะเห็นลูกสาวดาวนะ
โอ้โหเบาดีด้วยเนาะไม่เหนื่อยเนาะไม่ได้
ลืมของไง
แต่มันต้องเข้าไปในกล่องหรือเปล่าที่ขนาด
มัน ส่งบลูทูธให้หากันนั่นก่อนเอาเมมดึงเมมมาเสียบโทรศัพท์ก็ได้
มันยาก
ก็ถอดการ์ดมาเสียบโทรศัพท์ก็ได้
เสียบการ์ดมาถอดเสียบโทรศัพท์ก็ได้
แต่ว่าความละเอียดมันก็ไม่เท่าคอม
เนี่ยเหรอมาแล้วเหรอ
โอ้
อ๋อ
อะไรมันตีไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้
ทุกวันประจำ
ครับตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ FC
สั่งมาส่งไป
บอกเขา ตีกลับตั้งแต่เมื่อ
ก็เกลี่ยดินออกนะครับ ปรับออก
ประเทศไทยเนาะ
ได้ใกล้ได้ระดับแล้ว
ได้มิสแกรนด์นานาชาติเหลือ
รองอันดับหนึ่งแล้วเนาะ
เก่งนะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ
เก่งนะ
เก่งอยู่
เรายูทูบเบอร์ทุกๆช่องด้วยนะครับ FC นะแล้วก็
รู้เชียร์มันตั้งแต่ที่มันเป็นแค่เบย์บอยนะ
ชมคลิป แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยละกันเนาะ
เลย แม่เขาเป็นนักร้องเหมือนกัน
อ๋อ
ครอบครัววงดนตรีนี่แหละ
คือความฟรีมัน
บางคลิปก็อัพช้านะครับกว่าจะเสร็จนะ
วงนั้นไปฟ้อง
เลยใช้เวลานิดนึงนะ
นั่นน่ะ
วงไหน
มีวงที่เออค่าย
ค่าย
เราเห็นเรานึกว่า
เวลาเขาดังไงไปฟ้องเขา
เหรออย่าเอาของเขาอ่ะ
ค่ายพันล้าน อะไรนะฟ้องพันล้าน
เหรอ
เราเรียก
เอาอะไรกับเขา
เพราะอีกฝ่ายยังอยู่ในสัญญาของเขา
ไม่ได้สักบาท เห็นค่ายเก่าของลำไยไหมฟ้องลำไยแค่3 ล้านอ่ะเขาจากไหนเคยจ่ายสักบาทไหมไม่จ่ายปล่อย
ได้
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ